สนับสนุนรายการโดยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานกกพ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับพลังงานไทยใหญ่อุดมกับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเกาะหมากที่จังหวัดตราดค่ะไปรู้จักกับหญ้าทะเลนะคะซึ่งมีความสำคัญในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่าป่าบกนะคะถึง แปดถึงสิบ เท่าทีเดียวค่ะ ท่านผู้ชมคะรู้จักหญ้าทะเลไหมคะนี่ค่ะหน้าตาเขาเป็นแบบนี้ค่ะเป็นสายๆนะคะเติบโตใต้ทะเลค่ะหญ้าทะเลเนี่ยเขามีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะสามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่าป่าบกถึงสิบเท่าทีเดียวนะคะและตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้หญ้าทะเลและปะการังที่หมู่เกาะหมากจังหวัดตราดนะคะซึ่งถือว่าเป็นโรงเรือนอนุบาลหญ้าทะเลโดยชุมชนแห่งแรกของประเทศไทยค่ะบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเขาจับมือกับพันธมิตรเปิดศูนย์เรียนรู้หญ้าทะเลหมู่เกาะหมากขยายงานอนุรักษ์ระบบนิเวศหญ้าทะเลต่อยอดโมเดลการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำส่งเสริมเศรษฐกิจสีน้ำเงินอย่างยั่งยืนค่ะ พาท่านผู้ชมมารู้จักหญ้าทะเลนะคะกับผู้บริหารของบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะคะคุณกลอยตาคุณกลอยตาคะศูนย์เรียนรู้หญ้าทะเลและปะการังหมู่เกาะหมากเนี่ยมันมีที่มายังไงคะ
บางจากเองก็มีแผนว่าเราจะต้องไป Net Zero ปีคริสตศักราช สองพันห้าสิบ เราทำสามอย่างเป็นหลัก เราลดการปล่อยคาร์บอนด้วยตัวเองในเรื่องของธุรกิจของเรานะคะปรับเปลี่ยนการใช้พลังงาน อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการดูแลธรรมชาติ เขาเรียกกันว่าดูดซับคาร์บอนทางธรรมชาติ ซึ่งมีหลายวิธีหญ้าทะเลนี่เราศึกษามาทางทฤษฎีดูดซับคาร์บอนได้มากที่สุดป่าบกดูดซับคาร์บอนหนึ่งตันต่อหนึ่งไร่ แต่หญ้าทะเลเนี่ยหนังสือบอกไว้ว่า แปดถึงสิบ ตัน เขาจะดูดซับอยู่ในดินเป็นหลัก เราก็เลยสนใจเรื่องหญ้าทะเล ส่วนสุดท้ายธุรกิจเราก็ต้องปรับตัวไปด้วยนะคะ ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ การผลิตพลังงานอนาคต เช่นซาฟที่เราได้ยินกันอยู่ เรามาคุยกันเรื่องหญ้าทะเลก็คือส่วนที่เป็นเรื่องของธรรมชาติ ได้คุยกับอาจารย์ธรอาจารย์ก็บอกว่าสนใจมาลองศึกษาที่เกาะหมากไหม เราลงนาม เอ็ม โอ ยู กับทางเกษตรทำเรื่องการศึกษา แล้วก็มาต่อยอด พอมาเกาะหมากก็เป็นเกาะหมาก low carbon เราก็มีพันธมิตรก็คือทางอบตเกาะหมากอพทคณะประมง แล้วก็แน่นอนค่ะทางชุมชนที่ทำงานเรื่องของอนุรักษ์ปะการัง ซึ่งเป็นเรี่ยวแรงสำคัญที่จะทำงานในพื้นที่ค่ะ
คือวันนี้ยังคงจับมือพันธมิตรอย่างเข้มแข็งนะคะ
ใช่
เดินหน้าขับเคลื่อนเรื่องของหญ้าทะเลที่เกาะหมาก เห็นว่ามีการส่งมอบศูนย์เรียนรู้หญ้าทะเลและปะการังหมู่เกาะหมากอันนี้คือบางจากมอบให้ที่นี่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนเริ่มต้นศึกษาการดูดซับคาร์บอนมาลงพื้นที่กันมาเอาตัวอย่างดินอะไรต่ออะไรไป ปรากฏว่าด้วยภาวะโลกร้อนโลกเดือด แปลงผืนหญ้าทะเลที่เคยมีอยู่ก็ตายเกือบหมด ก็เลยมาคุยกันว่าเราปรับทิศทางดีกว่า วันนี้เรามาทำเรื่องของการอนุรักษ์เท่าที่ได้ก่อน อย่างน้อยให้มั่นใจว่าพื้นที่หมู่เกาะหมากเนี่ยมีแหล่งหญ้าทะเล คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรก็มีศูนย์ หญ้าทะเลอยู่ที่ศรีราชานะคะที่ดูแลเป็นที่แรก วันนี้เราก็เลยถอดแบบมา แล้วก็เป็นแห่งแรกที่จะเป็นภาคเอกชน ภาคชุมชนที่จะร่วมมือกันนะคะ บางจากก็สนับสนุนการก่อสร้างการดูแลทีมงานคณะประมงก็มาให้ความรู้เราพาทีมทางพื้นที่เกาะหมากไปศึกษาที่ศรีราชา จนมาถึงวันนี้ก็สามารถที่จะส่งมอบศูนย์เรียนรู้หญ้าทะเล
เท่ากับว่าวันนี้เราอนุบาลเขาก่อน เลี้ยงหญ้าทะเลให้เขาโตและแข็งแรงก่อน
ใช่ใช่
แล้วค่อยเอาไปลงปลูก ความสำคัญของเขามากยังไงนะคะ เดี๋ยวคุยกับอาจารย์ธรกันค่ะ
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับคือหญ้าทะเลครับหญ้าทะเลคือระบบนิเวศที่เยี่ยมยอดที่สุดการช่วยโลกร้อนเนี่ย บอกได้เลยว่า อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเพราะหญ้าทะเลเป็นระบบนิเวศที่ดูดคาร์บอนได้เยอะ มากๆมันจะช่วยในการดักคาร์บอนแม้กระทั่งหญ้าขนาดเล็กซึ่งจะอยู่ข้างใต้เหมือนป่าครับมันจะมีต้นไม้ใหญ่ไม้เล็กนี่หญ้าใหญ่นี่หญ้าเล็กปนๆกันอยู่หญ้าทะเลจะขึ้นอยู่ในทะเลที่อยู่ตามปากแม่น้ำปากแม่น้ำเหล่านี้เนี่ยมันจะมีตะกอนไหลมาเพราะฉะนั้นการเก็บคาร์บอนของหญ้าทะเลจะต่างจากต้นไม้ต้นไม้จะเก็บไว้ในต้นส่วนถ้าเกิดมันอยู่ไอ้ข้างใต้เนี่ยดินมันพรวนเพราะงั้นคาร์บอนอะไรที่ตกลงไปมันก็ย่อยสลายกลายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วระเหยขึ้นไปแต่ไม่ใช่กับหญ้าทะเลด้วยเหตุผลว่าเมื่อตะกอนตะกอนก็คือสารอินทรีย์ ถ้าเกิดตะกอนพวกนี้ไม่มีหญ้าทะเลเลยตะกอนไหลลงทะเลปุ๊บมันก็ย่อยสลายคาร์บอนก็ลอยขึ้นสู่ฟ้าแต่ถ้าเกิดตะกอนเหล่านี้ลอยลงมาชนกับหญ้าทะเลมันก็จะตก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 พอตกเสร็จเนี่ยตะกอนก็จะจมลงไปเรื่อยๆหญ้าพวกนี้จะมีรากรากมันจะเป็นเหมือนกับเอาเราทำสแลนเนี่ยปิดทับขึ้นไปเลย จากนั้นเนี่ยพอมันตกไปลึกๆมันก็จะมีซีลเหมือนกับเราเอาซีลมาปิดอาหารแรปซ้ำเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นเมื่อตะกอนตกลงมาข้างล่างเนี่ยมันจะไม่มีโอกาสที่เข้าไปข้างบนได้ซึ่งข้างใต้ยิ่งลึกลงไปเนี่ย
อืม เหมือนปิดเลย
ปิดเลยลึกลงไปเนี่ยมันจะไม่มีออกซิเจนพอไม่มีออกซิเจนเสร็จไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ย่อยสลายก็เท่ากับตะกอนคาร์บอนเนี่ยที่ควรจะลงมาแล้วปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยโดนดักแล้วก็ฝังแล้วก็ซีลสามข้อขั้นตอนดักฝังซีล ปิด แล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้นเนี่ยเป็นร้อยร้อยปี
มันเหมือนมันเป็น มันเหมือนเป็นตัวดักจับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ฝังลงไปใต้พื้นทรายเลย
ใช่มันฝังไว้มันอาจจะใช้เวลาประมาณ สี่ห้าร้อย ปีในการซึมออกมาแต่ สี่ร้อย ห้าร้อย ปีก็เพียงพอแล้วสำหรับพวกเราเพราะว่าถึงตอนนั้นเราก็มีเทคโนโลยีมากมายที่จะลดคาร์บอน net zero เพียงแต่ว่าเราต้องการช่วงเวลาในการที่ทำให้มนุษย์เนี่ยรอดจากมหาวิบัติโลกร้อนซึ่งหญ้าทะเลก็คือ ฮีโร่ที่จะมาช่วยเราให้รอดพ้นจากสถานการณ์เหล่านี้ครับ
โหท่านผู้ชมคะได้ฟังอาจารย์ธรไปแล้วจะรู้เลยว่าความสำคัญของเจ้าหญ้าทะเลนั้นมีมาก
ต้นหญ้าทะเลเนี่ยค่ะเพาะเลี้ยงมาจากเมล็ดหรือมาจากเนื้อเยื่อในห้องแลบที่ศรีราชา ถ้าถึงเวลาเขาก็จะเอามาปลูกในนี้นะคะก็จะมีดินมีทรายที่มีการคำนวณเหมาะสมใช้เวลาประมาณหกเดือนให้เขาสามารถที่จะแข็งแรงได้ด้วยตัวเองแล้วก็ถึงจะเอาไปปลูกในพื้นที่ที่เราคัดเลือกไว้ว่าเป็นพื้นที่ที่ควรจะปลูกแล้วก็อนุรักษ์ต่อค่ะ
ท่านผู้ชมคะดูแล้วขั้นตอนเยอะเหลือเกินนะต้องเอาเมล็ดมาเพาะพอได้เป็นต้นอ่อนหญ้าทะเลก็เอามาลงปลูกในอนุบาลเขาก่อน
ใช่ต้องอนุบาลเขาก่อน
พออนุบาลเขาเสร็จแล้วหกเดือนเขาแข็งแรง
ถึงจะเอาไปลงพื้นที่ได้จริง
เพื่อให้เขาอยู่รอด
ใช่คาดหวังว่าตรงนี้จะเป็นต้นแบบของการดูแลอนุรักษ์ธรรมชาติให้สมกับการที่เป็นเกาะหมาก low carbon ตามที่เราเคยได้มาลงนาม เอ็ม โอ ยู สาม ปีผ่านมาวันนี้เราเห็นผลงานเป็นรูปธรรมเชิญชวนส่งต่อความรู้เพื่อจะให้ เกาะหมากคงความเป็น low carbon destination ระดับโลก
คุณกรตาคะเป้าหมายของบางจากในการส่งมอบศูนย์เรียนรู้เนี่ยเราคือมีเป้าหมายอย่างไรและเราอยากเห็นอะไร
เราอยากจะส่งต่อโลกที่สวยงามให้ลูกหลานเรานำจุดแข็งของพันธมิตรทุกภาคส่วนเข้ามาเราก็อยากเห็นความยั่งยืนของศูนย์เรียนรู้เราอยากเห็นแหล่งหญ้าทะเลในหมู่เกาะหมากเนี่ยได้รับการฟื้นฟูและอนุรักษ์โลกก็จะได้มีความสมดุลนะคะ brand idea ของเรา Greenovate to Regenerate สมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุดอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราภูมิใจว่านี่คือคำตอบที่เราสามารถที่จะบอกโลกได้ว่ามันใช่
ท่านผู้ชมครับบางจากนำศูนย์เรียนรู้หญ้าทะเลและปะการังหมู่เกาะหมากมาให้แล้วก็จริงแต่จะยั่งยืนได้จริงๆแล้วเนี่ยชุมชนจะเป็นฟันเฟืองสำคัญมากงั้นเดี๋ยวไปคุยกับพี่อึ่งซึ่งเขาทำเรื่องของปะการังมายาวนานเป็นสิบปีและสัญญาว่าจะทำต่อไปเรื่องของหญ้าทะเล
หญ้าทะเลด้วย
ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้นะคะซึ่งด้านในนะคะเป็นการอนุบาลหญ้าทะเลนะคะให้เขาแข็งแรงก่อนจะนำลงไปปลูกในทะเลนะคะบ่ออนุบาลเขาจะบอกเลยว่าปลูกไว้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มิถุนาเป็นหญ้าชะเงาใบสั้นมีหญ้ากุยช่ายทะเล ซึ่งทางบางจากเนี่ยเขาส่งมอบให้กับชุมชนแล้วชุมชนก็รับปากว่าจะขับเคลื่อนดูแลต่อเดี๋ยวคุยกับทางพี่อึ่งพี่อ้นนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นต้นตระกูลของเกาะหมากเลยอยู่ที่นี่แล้วก็ดูแลเรื่องของความยั่งยืนที่เกาะหมากด้วยพี่อึ่งไปทำเรื่องของปะการังมายาวนานนับสิบปี
สิบปีครับ
วันนี้ต้องมาช่วยทำเรื่องหญ้าทะเลแล้ว
หญ้าทะเลเนี่ยเราเห็นกันมานานตั้งแต่เด็กแล้วหญ้าทะเลมันสามารถดูดซับคาร์บอนได้มากกว่าป่า
มากกว่าป่าถึงสิบเท่า
สิบเท่า
ชุมชนต้องเข้มแข็งในการขับเคลื่อนต่อ
ถูกต้องในความคิดว่าเราจะต้องเริ่มตั้งแต่เด็กนักเรียนก่อนให้เข้ามาทำกิจกรรมช่วยเราเพาะ
อืม ค่ะ
เพราะตั้งแต่ต้นกล้าเล็กๆแล้วก็ต้องให้เขารอไปอีกประมาณหกเดือน
อืม โอ
พอมั้นได้อายุรากเริ่มเดินแล้วก็จะให้เด็กที่เขามาปลูกไว้ให้เขาเห็นว่าเขาปลูกแล้วโตขนาดนี้แล้วขั้นตอนต่อไปคือให้เด็กได้สนุกสนานกิจกรรมเอาหญ้าไปลงทะเลเขาจะรู้สึกว่าเขาได้ช่วยธรรมชาติเพราะว่าหญ้าทะเลเนี่ยเป็นบ้านของสัตว์ทะเลวัยอ่อน
พี่อ้นล่ะคะเราจะมาต่อยอดเรื่องของท่องเที่ยวได้ยังไงบ้าง
คนทั้งโลกตระหนักถึงการอนุรักษ์ธรรมชาติ และการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน พวกผมคือคนที่รุ่นที่ห้ามองเห็นว่าศักยภาพของเกาะหมาก ต้องส่งเสริมเรื่องความยั่งยืน เป็น low carbon destination สิ่งที่พี่อึ่งทำมา สิ่งที่บางจากได้สนับสนุน คณะประมงเกษตรทำมา มันก็ประจวบกับความต้องการของนักท่องเที่ยวที่จะมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ธรรมชาติ นักท่องเที่ยวจะมาเริ่มเรียนรู้ในศูนย์ซีกราสที่นี่ ว่ามันเริ่มต้นยังไง ปลูกมันได้จริงๆไหม ปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเอาลงไปเพาะต่อในทะเล สามารถที่จะมอนิเตอร์ด้วย จี พี เอส ว่าต้นที่เขาปลูกเนี่ยเขาเดินออกจากชายหาดไปกี่เมตร ที่เขาปลูกมันโตเท่าไหร่แล้ว ให้เขากลับมาดูได้สำคัญที่สุดคือเขามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ แล้วก็ช่วยเหลือชุมชนเกาะหมากและช่วยเหลือโลกด้วย
มาร่วมกันเรียนรู้มาเพาะหญ้าทะเลแล้วหกเดือนต่อมาเอาไปลงปลูก
ครับ
อีกหนึ่งปีกลับมาเที่ยวใหม่มาดูว่าหญ้าทะเลตัวเองนั้นโตไปแค่ไหนแล้ว
ครับ
แล้วก็ทำให้ชุมชนนั้นมีรายได้เรื่องของท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
เห็นว่าเมื่อสักสองสามปีก่อนเกาะหมากก็ได้รางวัลท็อปร้อยด้วยใช่ไหมคะ
ได้ top ร้อยเป็นรางวัลหนึ่งในร้อยของโลกนะครับ ก็คือได้เมื่อปลายปีหกห้า
คือ top ร้อยนี่คือ top ร้อยด้านความยั่งยืน
ใช่ แล้วก็ Green Destination ในเรื่องของสีเขียวก็จะเข้ามาคู่กับ
ค่ะ
top ร้อย
คือเป็นเกาะที่ช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์นะคะแล้วก็เป็นความยั่งยืนของโลกแล้วก็ยั่งยืนของชาวเกาะที่นี่ด้วยนะคะวันนี้ก็ให้กำลังใจในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะถึงนักกลับมาค่ะ
จากวันแรกที่แสงไฟสว่างขึ้น สู่วันนี้ที่พลังงานสะอาดขับเคลื่อนชีวิต ทุกเจเนอเรชันเติบโตภายใต้แสงสว่างเดียวกัน พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบเรียลไทม์ เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน ที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหน แสงสว่างยังคงเชื่อมถึง เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน ก้าวเข้าสู่ หกสิบห้า ปี พี อี เอ พลังแห่งอนาคตเคียงข้างทุกเจเนอเรชัน Smart Energy for Better Life and Sustainability.
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ท่านผู้ชมคะหมดเวลาแล้วค่ะพบกันได้ทางททบห้านะคะจันทร์อังคารพุธ สิบนาฬิกาห้านาทีกับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์สวัสดีค่ะ